เมื่อเช้านี้ผมก็ได้อ่านคอมเมนต์มานะครับว่า ลองให้พี่เปรียบเทียบดูซิว่า ประทัดลูกบอลกับบั้งแก๊สอันไหนดังกว่า ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Pz TV Channel YouTube เต็มไปด้วยความบันเทิง โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ Pz TV Channel YouTube ที่เต็มไปด้วยความบันเทิงวันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ ผมเมื่อเช้านี้ผมก็ได้อ่านคอมเมนต์มานะครับว่า ลองให้พี่เปรียบเทียบดูซิว่า ประทัดลูกบอลกับบั้งแก๊สอันไหนดังกว่า นี้ผมจะมาทำคลิปเปรียบเทียบกันนะครับท่านผู้ชม ว่าอันไหนดังกว่า ในความคิดของผมผมคิดว่าลูกบอลนะ ก็ยังไงก็ไม่รู้ละก็ไปทดลองกันก่อนนะครับ ว่าอันไหนจะดังกว่าก็อย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะทดลองนี่ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Pz TV Channel YouTube เต็มไปด้วยความบันเทิงวันนี้เราก็มีลูกบอลมาถุงหนึ่งนะครับ ที่ผมซื้อเอาไว้ในวันออกพรรษานะครับ เอาไว้มาทำคอนเทนต์เล่นๆนะครับ ผมถ้าหมดนี่ก็คือไม่ได้เล่นนะครับคอนเทนต์ผมก็จะเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่ไปเรื่อยๆ นะครับโอ้ตอนนี้ก็เหงื่อออกแล้ว ท่านผู้ชมก็ไปทดลองกันเลยนะครับไปนะครับ ก็ผมก็จะลองทดลองจุดใส่แป้นไม้นะครับ ว่าจะดังสักแค่ไหนนะครับ คือเป็นแป้นไม้นะครับ แป้นไม้นะครับ นี่เอาใส่ลองดูนะครับ อุ้ยมันจะตกนะไม่ได้ นะครับ ลองทดลองจุดแล้วก็ จะวิ่งหนีนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ดัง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  โอ้เดี๋ยวครั้งนี้ผมก็ จะลองจุดใส่น้ำนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับ เอากล้องมาตั้งไว้นะครับ ผมจะโยนลงน้ำนะครับท่านผู้ชมคอยดูนะ โอ้โหครับ ดังมากดังมาก โห หูจนหูผมดับเลยครับ ขนาดทิ้งอยู่ไกลๆนะเนี่ย ว้าวท่านผู้ชม อะไรจะขนาดนั้นเนี่ย เดี๋ยวลองมาจุดใส่ข้างหลังกันบ้างครับ นี่ก็มีน้ำเหมือนกัน นี่นะครับ นี่นะครับ จุดใส่นะครับท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดนะครับโอ้โหควัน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 ขโมงเลย ตอนนี้โทรศัพท์ผมก็เปียกน้ำด้วยนะครับ โอ้โหควันนะครับไม่ธรรมดาเลย ก็สุดยอดนะครับผมก็จะสรุปตรงนี้เลยครับบั้งแก๊สกับ ประทัดลูกบอลอันไหนดังกว่าสรุปแล้วคือ ฟุตบอลนะครับลูกฟุตบอลดังกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในกระบังมันไม่ได้อยู่ในกระบอกมันก็เลยดังนะครับ ส่วนบั้งแก๊สก็ดังอยู่นะครับแต่ว่ามันดังอยู่ในรูนะครับก็แล้วแต่นะครับผมก็อันนี้บั้งแก๊สของผมนะไม่รู้ของท่านใดที่ดังกว่าบั้งแก๊สของผมก็มีเยอะ อันนี้ของผมมันยังไงล่ะ จะเป็นครั้งแรกเนาะคือฝึกทำเป็นครั้งแรกนะครับไดนาไมต์เอ้ยไม่ใช่ บั้งแก๊สของผมก็ทำเป็นครั้งแรก ก็อันไหนดังกว่า ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะจะคิดนะครับผมคิดว่าประทัดลูกบอลจะดังกว่าแน่นอนแต่ลูกประทัดเนี่ยก็มีอยู่2ขนาดนะครับอันนี้คือลูกละบาทนะครับลูกละ2ผมยังไม่เคยเล่นนะครับก็ ถ้าคลิปหน้านะครับ ในครั้งหน้าปีหน้าถ้ามีวันออกเข้าพรรษาอีกผมจะซื้อมาเล่นอีกนะครับท่านผู้ชม ก็คลิปนี้ก็มาพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมได้รู้กันนะครับ ว่าประทัดลูกบอลกับไดนาไมต์อันบั้งแก๊สอันไหนดังกว่าสรุปแล้วคือลูกฟุตบอลบั้งแก๊สมันคือก็แล้วแต่ของใครของมันก็แล้วแต่ ลำนะครับว่าอันไหนจะยาวอาจจะสั้น บางคนก็บอกว่าอันยาวดังกว่าแล้วก็รูตรงที่จุดนะ ตรงที่จุดไฟใส่นะถ้าทำให้เล็กๆกว่านี้ได้ดังกว่านี้อีก ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันแต่สำหรับผมก็แค่นี้ผมก็ดังมากแล้วพอใจแล้วว่า สำหรับแค่นี้ก็หูดับตับไหม้หมดแล้ว <laughs> ไม่รู้จะเอาดังไปขนาดไหน โอ้ย สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มา เปรียบเทียบกันให้ดูว่าประทัดลูกบอลกับประทัดลูกบอลกับบั้งแก๊สอันไหนดังกว่าชอบพูดผิดอยู่เรื่อยโธ่ไอสถุนเลย <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
Shouldn't you wear a veil around your neck? You wanna get slept, fool? You ridiculous.